แล้วก็ทางอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถนะครับอดีตรองผอ.ข่าวกรองแห่งชาติก็โพสต์เฟซเหมือนกันนะครับ บอกว่าต่อมสำนึก บ้านของยายหลังเดียวทำคนบางคนหน้าแตกยับประมาณว่าหมอไม่รับเย็บต้องเงียบ ต้องหุบปากไม่ชี้แจงนั่นคือถูกต้องแล้วอย่าออกมาแก้ตัวอย่าเจ็บตัวและถูกถล่มมากกว่านี้เลยสงสารนะฮะ ที่จะเขียนวันนี้ขอบคุณพิธาเอาประวัติศาสตร์มาให้ด้อมส้มรับรู้ครั้งหนึ่งไทยเคยมีอำนาจเหนือพื้นที่เสียมราชพระตะบองศรีโสพล บ้านของพระยาอภัยภูเบศรที่ยายคุณพิธาเคยอยู่คือหลักฐานในหลวงรอห้าทรงรักษาเอกราชชาติไทยต้องยอมสละดินแดนแห่งนี้ยอมแลกกับจังหวัดตราดที่ถูกฝรั่งยึด ฝรั่งเศสที่ศาสดาของด้อมส้มหลงไหล ลองหลับตานึกภาพหากไทยไม่ถูกนักล่าอาณานิคมรังแกไทยจะเป็นประเทศที่ใหญ่ขนาดไหนนี่คือพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์เพื่อแผ่นดินไทยและคนไทยทั้งประเทศ แต่น่าเป็นห่วงนักการเมืองคนรุ่นใหม่ทำไมมีแต่คนโกหกขี้โม้สร้างภาพ
เออ เออ
เดี๋ยวพอแบบนี้แล้วเนี่ยมันติดตัวนะ
ใช่
มันก็จะติดตัวไปตลอดกับการที่ไม่พูดความจริงหรือว่าพูดครั้งหนึ่งอย่างหนึ่งพูดอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งมันก็เคยเกิดกับคุณมาแล้วนะ
อืมอย่างที่ท่านนันทิวัฒน์บอกอ่ะ ก็ดีนะ พอพอคือมีเรื่องดีเรื่องเดียวประเด็นเดียวในเรื่องโกหกของคุณพิธาก็คือเรื่องที่ให้ด้อมส้มได้รู้ประวัติศาสตร์
อืม
ในสมัยนั้น
อืม
เห็นไหมว่าข้าราชการในสมัยนั้นนะอย่างเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับทางการฝรั่งเศสได้บ้านเมืองซึ่งเคยเป็นของเราไปแล้วเนี่ยก็ให้ท่านอยู่ปกครองอยู่ต่อแต่ท่านไม่รับ
ไม่รับ
แต่ท่านไม่รับ ท่านยินดีจะกลับมาขนครอบครัวบริวารกลับมานะฮะ เป็นข้าราชการธรรมดาธรรมดานะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าพระยานะฮะ
อืม
ก็กลับมาเป็นข้ารองพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ห้าและในหลวงรัชกาลที่ห้าทำไมจึงยอมเสีย พระตะบองศรีโสพลเสมราชไปเพราะว่าเอาตราดไว้
เอาตราดไว้
เอาตราดไว้เพราะตราดมีคนไทยนะฮะไปดูประวัติศาสตร์ได้พระองค์ แบบนี้เลยตอบแบบนี้เลยว่าทำไมโอ้เสียไปเยอะมาก ถ้าไม่เสียไปเนี่ยท่านผู้ชมฮะนครวัดนครธมเนี่ยเป็นของเรานะ
อืม
อันนั้นเป็นของเราเลยนะ
อืม
เป็นของเรามาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง แต่เรายอมเสียเพราะว่าที่นั่นเนี่ย ไม่มีคนไทย
แต่ที่ตราดมีคนไทย
ที่ตราดมีคนไทย เอาตราดเรามา ให้ฝรั่งเศสไปจากตราดซะ แล้วไปเอาเลยคุณจะไปเอาก็เอาคุณข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ พูดแล้วก็ขนลุก นี่ข้าราชการในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเขาจงรักภักดีมาก
ใช่
นะฮะไม่สนใจยศถาบรรดาศักดิ์บ้านตัวเองสร้างแท้ๆบรรพบุรุษสร้างอ่ะยังยอมทิ้งเลยไม่เอาอ่ะ
อืมอืม
ยังไม่ได้อยู่เลยนะฮะ ยังไม่ได้อยู่เลย เราก็พ่ายแพ้ในกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส ก็ยอมมาและยังสร้างบ้านแฝดแบบนั้นในที่ปราจีนบุรีเพื่อรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านผู้ชมดูสิฮะ แบบเนี้ยคุณพิธาควรจะไปขอขมาท่านนะ ที่หน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยมีเอ่อมีอนุสาวรีย์ของท่าน ควรจะไปขอขมา ไม่ไปละ จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ย จริงๆ คงไม่ไปแล้วฮะ เออลองไปศึกษาดูลองพาพี่พิมพ์เนี่ยลูกสาวเนี่ยไปที่นี่บ้าง ไปเรียนรู้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะฮะ เออให้ลูกเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีมีเนื้อหาทางด้านประวัติศาสตร์ในบ้านเมืองของเราบ้าง ส่วนตัวพิธาท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ส่วนตัวของนายพิธาวันนี้ก็มีเสียงนะฮะจี้ให้ คุณพิธาเนี่ย เรื่องของบ้านเก่าของยายฮะท่านผู้ชมฮะที่พระตะบอง ยังไม่จบนะ ก็คือ เอ่อผมว่าหลายคนก็รอให้คุณพิธาออกมาเอ่อเล่าแจ้งแถลงไขว่าตกลงบ้านเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับแล้วคุณเป็นคนในตระกูลเกี่ยวข้องกับกันกับอภัยวงศ์ไหม
อืม
นะแล้วคุณทำไมจึงโพสต์แบบนี้ใน ไอ จี นะครับ อาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับ ก็โพสต์ คนในตระกูลอภัยวงศ์เขาออกมาพูดแล้วว่าพิธาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลแต่อย่างใดดังนั้นเรื่องราวของยายอยู่ในบ้านที่พระตะบองนั้นโกหกแน่ๆมีคนจับโป๊ะได้แบบนี้คนโกหกจะไม่พูดอะไรหน่อยหรือไม่ชี้แจงหน่อยหรือพูดไม่ออกใช่ไหมล่ะ แล้วคนที่รักคนที่ชอบเขาล่ะ ยังจะรักเหมือนเดิมไหมคะคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีนะคะตาสว่างเสียทีเถอะ นะครับนี่ฮะ ก็คือก็ยังเรียกร้อง ไม่ออกมาชี้แจงอะไรหน่อยเลยฮะ
อืม
อีกท่านหนึ่งครับ อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนะครับนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์
ครับ
พิธาควรขอขมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศร และทายาทตระกูลอภัยวงศ์ การอ้างว่าตึกจวนสมุหเทศาภิบาลมณฑลบุรพาเมื่อแรกสร้างเคยเป็นที่พำนักบ้านคุณยายนั้นหมายถึงคุณยายของคุณพิธาต้องเป็นบุคคลสำคัญเกี่ยวข้องกับคนในตระกูลอภัยวงศ์เป็นอย่างดีและเป็นบรรพบุรุษของคนในตระกูลอภัยวงศ์สายใดสายหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าทายาทคนในตระกูลอภัยวงศ์ออกมาปฏิเสธว่าไม่รู้จักคุณพิธาและไม่เคยนับเป็นเครือญาติและคนในตระกูลเขามีรหัสประจำตัวเมื่อแรกเกิดคำถามที่ตามมาก็คือคุณพิธามีคุณยายเป็นบรรพบุรุษในตระกูลนี้แล้วคุณแม่ที่ชื่อ ลินลินดานามสกุลอภัยวงศ์ด้วยหรือไม่ และรหัสประจำตัวคุณพิธามีหมายเลขอะไร การไม่ตอบคำถามคือการไม่แสดงความรับผิดชอบในฐานะผู้แทนราษฎรที่ชิงชัยในศึกเลือกตั้งแต่มีปัญหาเรื่องปากมากปากมันพูดสนุกปากเสมอมาสังคมไทยคงไม่คาดหวังอะไรเพราะวาดหวังกับคนเยี่ยงนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็อาจารย์เทพมนตรีก็ยังให้รายละเอียดด้านประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมไปไปอ่านดูได้ใน Facebook ของอาจารย์นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะฮะเทพมนตรีลิมปะพยอมฮะ
อืม ครับ อ่า
ก็เรียกร้องให้คุณพิธาเนี่ย ถ้าคุณไม่ไม่หือไม่อือไม่ชี้แจงอะไร คุณก็ควรอันนี้คือคุณยอมรับแล้ว
อืม
ใช่ไหมว่าคุณโพสต์ไปเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ คุณควรจะขอขมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและทายาทตระกูลอภัยวงศ์นะฮะแล้ววันนี้ครับ ตอนบ่ายคุณอานนท์กลิ่นแก้วประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปสนะครับและนักรบเลือดสีน้ำเงินปกป้องราชบัลลังก์พร้อมทีมงานก็เดินทางไปเอาหลักฐานเอกสารมาที่ศาลอาญารัชดาครับยื่นคำร้องขอถอดถอนและติดตามเรื่องถอดถอนการประกันตัวทานตะวันตัวตุลานนท์จำเลยมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังพบพฤติกรรม อย่างที่เราเห็นในในคลิปนะฮะ
อืม
นางสาวตะวัน โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ศาลมีเมตตา ให้ได้รับการประกันตัว ด้วยมีเงื่อนไข ไม่ให้ไปทำความผิดซ้ำ ไม่ให้มีทำความผิดซ้ำอีกไม่ให้กระทำการใดๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์รวมประชาชนคิดว่านะครับ เงื่อนไขของนางสาวตะวัน นะครับน่าจะผิดเงื่อนไข นะครับที่ได้รับการประกันตัว แล้ว เมื่อวัน ที่เก้าสิงหานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกนะครับเราก็มายื่นครั้งหนึ่งแล้วนะครับให้ ถอนการประกันตัว นางสาวตะวันเช่นกันนะครับวันนี้ พวกเรามา ยื่นถอนอีกนะครับ โดยหลักฐานนะครับ ผมขอให้ทาง เจ้าหน้าที่ศาลนะครับดูตามที่ คิว อาร์โค้ด ที่เราส่งส่งมาให้ส่งลิงก์มาให้นะครับ นะครับตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่นางสาวตะวันตัวตุลานนท์เนี่ยนะครับก็เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอดนะครับซึ่ง เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักมากแล้วก็เหิมเกริมมาก แล้วก็บังอาจมากที่จะเข้าไว้ถึงกระบวนเสด็จให้ได้นะครับ ครับ
นี่ครับ คุณ อานนท์นะครับ
ครับ
ก็ไปยื่นถอนประกัน
อืม
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยจดจำ
ให้ได้
มักมีพฤติกรรมที่เป็น ปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด
ซ้ำ
นะครับล่าสุดถือว่าหนักเหิมเกริม